โหชุดเกาหลีซะด้วยแต่งงานพิธีแบบเกาหลีเกาหลี
เขาเรียกว่าฮันบก
ฮะ
ฮันบก
อะไร
ฮันบก
อะไรทหารบกอะไร
ชุดฮันบก
อ๋อฮันบก
ฉันเคยไปเกาหลี
กูไม่รู้ว่าให้กูแต่งกูก็แต่ง แล้วมาข้างหน้าดิเอาม้วนมาไว้ข้างหน้าไม่ใช่ ม้วนละอองนี่มา
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
รู้จักแต่ชื่อใส่ไม่เป็น
เออแล้วรู้จักฮันบกได้ไงมึง เคยไปเกาหลีมาไง
อืม
เอ้ย รอกูก่อนสิ
ไอ้นี่ไม่รู้ชื่อแต่ใส่เป็น
อ้าวกูใส่บ่อย
ใส่ให้ป้าติ๋มเหรอ
เออแม่กูใส่ เล่นแม่กูเลยฮะ